หน่องธนาเล่นใหญ่ จัดกล่องของขวัญใบโต เซอร์ไพรส์วันเกิดหวานใจแพรวา หัวใจเป็นสีชมพูอยู่ในช่วง in love กันสุดๆ สำหรับคู่รักหน่องธนา ฉัตรบริรักษ์ กับแฟนสาวแพรวานิชาพัฒน์เพราะหลังจากที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่นั้น ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาเสิร์ฟให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดหน่องธนาก็เล่นใหญ่จัดเซอร์ไพรส์ให้แพรวา ในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีเมื่อวานที่ผ่านมา โดยการหอบกล่องของขวัญใบโตมามอบให้ถึงหน้าบ้าน ซึ่งด้านในเป็นลูกโป่งน่ารักน่ารักเต็มไปหมด พร้อมทั้งเค้กก้อนใหญ่ที่ตั้งใจสั่งมาให้เป็นพิเศษอีกด้วย โดยหน่องธนาได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่าเริ่มต้นขวบปีที่ ยี่สิบหก อย่างสดใส และขอให้สดใสเช่นนี้ไปทุกๆวัน สุขสันต์วันเกิดครับ แฮชแท็ก รูปสวยทุกรูปเลย ต่อมาแพรวาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับรูปภาพนี้ว่า เนี่ย ไม่ให้เช็ครูปก่อนเลย แต่ขอบคุณนะคะ เรียกรอยยิ้มจากแฟนๆไม่น้อย ที่ถึงแม้ฝ่ายหญิงจะถูกแกล้งจากการถ่ายรูป แต่ก็ดูน่ารักและอบอุ่นจริงๆ